ว่าสิหาจริงใจบ่มีคน สิยืนเคียงข้างหัวใจ แค่เฮาก็พอ ตั้งแต่ได้จากอ้ายมา ใจบอกว่าอ้ายคือคนหล่อ
เออ
ในสายตา
cut ครับ โอเค เก่งมาก
ผ่านเทคเดียวผ่านเลย
แล้วก็หนุนตัก ให้ใครหนุนตัก
ให้ไพดุลตักดีป่ะจี
เอาใหม่
ได้ได้ได้ เอาบอกเกมด้วยเกมด้วย
เอาแบบนี้นะครับแม่
นางเอกดูหน้าโกรธไปตอนที่พี่หยองหอมอ่ะ หนูต้องเหมือนเขินหน่อย
เฮ้ย เขินเขินอุ้ยอุ้ยเขิน
ไอโทนี่ ดันแซงขึ้นไอโทนี่
4 3 2 1 action ครับ
อ้ายอย่าเฮ็ดให้น้องผิดหวังได้ บ่ ซอยสานต่อหัวใจ ของน้องให้ดี กำลังสิฮักอ้าย
cut ครับ
กอดใจของน้องดวงนี้เก็บไว้
แล้วก็
ได้ยินนะ
หนุนตักสลับไหม
หนุนตักก็คือให้
ของ
ผู้ชายหนุนตักถึงจะใช่
เออนั่น ใช่ใช่จะจบแล้ว
แมน ให้ผู้ชายเป็นคนหนุน บักหลาเป็นคนหนุนตักนะเด้อเฮ้ยตัดออกได้ป่ะเนี่ย
อย่าทำร้ายของ
ข้าเสาไหม
แสง
สิบ่ได้กอดเสาเถียงแล้วว่าวันนี้
ผมเป็นยัง
ว่าเป็นยังดอกเอาขา
บักลาเอาขาเปลี่ยนไปนั่ง
เออนั่นล่ะตามมันก็เป็นยัง
ผมเป็นยังเขา
เสียงนะ
ก็ท้ายฉากนอนเลย เขาตัดว่าฉากนอนเลย
สิฮักผู้ชายคนนี
อ้าวคุณลงหนุนตัก้
ใจมันหูสึกดี
ได้ป่ะนี่แสงได้ป่ะเนี่ยแสงได้ป่ะแสง
แต่ว่าจริงจัง ที่ขอให้อายดูแลให้เป็น
ได้ป่ะ
ได้
แท้ อย่าให้เพ พัง
เออ
อย่าฝากความหักความหวัง กับ
ได้ป่ะเนี่ยได้ป่ะเนี่ย
ได้เลยนี่ละ
เนี่ยแสงได้แสงได้แสงพร้อม
แสงพร้อม
สลีดพร้อม
มีชัตเตอร์พร้อม
อ้ายอย่าเฮ็ด
4 3 2 1 action
เหมือนหยอกกันนะ
เฮ้ยเนาะ
สานต่อหัวใจ ของน้อง
จุบหน้าผากดิจุบหน้าผาก
อ้ายเด้อ
โอ้
ใจของน้องดวงนี้
เดี๋ยว
เก็บไว้
นับไหมนับไหมน้องยังไม่มองกล้อง
ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมแล้วก็
เออก้มไปเรื่อยๆหนูก็เหมือนก้ม
หน้าผากเขา
ก้มก้มเหมือนก้มก้มหน้าผาก
พ่อตายองรับตาหอมอะไรหอมเขาอะไรจุ่มหน้าผากเขาอะไรจุ่มเขานิดนึง
เออ
แต่ว่า เยี่ยม
เออ ก็จะได้พอ เออ
ถึงไหม ถึงนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง action ครับ
ใจบอกว่าอ้ายคือคนหล่อ ในสายตาน้องนี่น้อ อ้าย
ก้มเลย
ก้ม
จุบหน้าผาก เออ ค้างไว้ก่อน
โอเคครับ
เบิ่งดู เบิ่งดูนี่
พี่เต้ายองนี่ก็สิเฮ็ดแต่ให้น้องหัว ลูกข่อยอยากแสดงแทน
ทำไมตรงนั้นไม่ใช่
น้ำตาล ผู้ใดก็อยากหอมแต่เต้ายอง
เขาอยากเล่นเองแหม
บ่แม่นเพิ่นว่า
ให้น้องเพิ่นเล่นแน่
ลูกสาว
เออ แบบเตี้ยตอนสมบูรณ์แล้ว
อ๋อ จะมาน้องเอามอเตอร์ไซค์คันไหนอ่ะ
บ่ นี่เด็กคันนี้เด็กว่าคันแดงแดงนี่
ผมยืมมอไซค์เลยบ่ครับ
นี่ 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 เอาคันแดงเนี่ย
รถเฮ้ย
มอไซค์ไทยเลยบ่
นี่
เขาต้อง
ตัวสีแดงของหนู
ให้เพิ่น
เนี่ย
เพิ่นขับให้
บ่ ซาเล้งหน่อยไหม
ซาเล้งบ่
พ่อขับให้ผมเลยนะ ขับให้ผมนะ
อีกคืนมาไทยค่ะ
ขับไป ขับไป
เอาผู้ใดสมเด็จบ่จ้า สวัสดีจ้า พี่ราชีขึ้นอีกรอบหนึ่ง สิเบิ่งฉากไอ้พระเอกกับนางเอกจู๋จี๋กัน
เอาแม่ลุกหน่อย
ก็ต้องหุบขาก่อนตัว
ขาก่อนตัวเสียง
หุบทางนั้นไอ้ อยู่ขึ้นมา
น้องขับคันไหนอะ น้องขับคันนี้เนาะ
ลำโพงนี่ต้องอุ้มแล่นนำบ่
บ่ เพราะว่าอีเอ็นอีขึ้นท้ายแล้ว
นึกว่าสิอัน
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ตักกศิลาวาทศิลป์ค่ะ
เอาคือบ่ล็อก
เอาล็อกนั่นบ่
ล็อกตัว
ล็อกใส่
ล็อกตีนสุด
นี่อาจารย์เพลงคนใหม่นะคะ ของวงตักกศิลาวาทศิลป์
ล็อกแล้ว เอายกไปวะเนี่ย
อาจารย์ต้น
อาจารย์โทนี่ครับ พัทรพล
โอ้ อาจารย์โทนี่
โทนี่ พัทรพลครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
โทนี่ฝากด้วยนะคะทุกท่าน
ไปคืนซาเล้งนำเขาเจ้า
เข่งจัง มาเป็นหางเครื่องเลย มาเป็นแดนเซอร์เลย
เฮ็ดทุกอย่าง
ตลกก็ได้
เฮ็ดได้ทุกอย่างครับผม
โอเค ทำไมให้ได้ทุกอย่าง เก่งกับสิสบายใจ อันดับแรกปุ๊บขึ้นเวทีคอนวอย
เว้าเก่ง
ข้างหน้าก่อน
เว้าเก่งขึ้น
อันขึ้นป้ายพร้อม หางขีดขึ้นป้ายพร้อม
แม่น ขึ้นป้ายพร้อมติดฉากนำ
ดีกว่าไปติดกับเขา
แหม่วันนี้น้ำตาลูก
น้ำตา
บัดสิท้ายก็พี่เต้ายองคือแบดเบิดละลูกมันเป็นยังไง อาสิสมพงษ์กันบ่เนี่ย นะ <laughs> ถือใจถือใจ เว้ามวนซื่อๆเด้อลูกเด้อ แม่ยกของเต้ายองก็ได้ค่ะ ทั้งหลายค่ะ
มือไปหากับ
เอ็นดูค่ะ
ไปหาพี่เก่งยืนยันหนาหิงพระ
รักและเอ็นดูแต่ไม่ได้เอาไปครอบครองนะคะ ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวต้องรับเชิญมาร้องเพลงคู่บนเวทีตักศิลาแล้ว
ละลิละลีละลี
กับน้ำตาลโอเคไหมน้ำตาล
เห็นไหม ลิกละลีมากเลยวันนั้นน่ะ
ลิกะลี
น้ำตาลร้องเพลงคู่ไหมลูก
อุ้ยแม่มันสิดีบ่จังไหนก็ดี
คือจะน่าลูกใครเนี่ย อยากได้พี่เต้าหยอง
น้ำตาลเอาเขาหนู
เอาเขาเอาไหมลูก
ติลูก
คันไหนเขาจะใช้คันไหน
คันแดง
คันแดงผู้บ่าวกับผู้สาว แล้วก็ตากล้องจะเอาไหนเขาบอกว่าจะเอาซาเล้งบอก
ตากล้องใช่ไหม
พระเอกนางเอก
เอาดูเพื่อนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน
เดี๋ยวเขาจะเกาะเอวกันแล้วค่ะ คอยกระสิจิกหมอนไปน้ำละค่ะ อีแม่สิจิกหมอนไปน้ำละค่ะ ไอของเธอมันเท่าไหร่อ่ะคนดู TikTok นะ โอ้คนดูใน TikTok 400-500กว่าคนนะ
TikTok มันขึ้นเร็ว
เหรอ นี่
ขอบคุณ FC ทางบ้านระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยนะคะ FC
บอกพ่อพ่อแม่แม่ของเต้ายอง FC
ยกล้อยกล้อเดี๋ยว
รู้สึกว่าหนังโบ๊ะเดินเดิน
ว่าให้กอดเอวว่ะ
เพราะเออยากอดเอวค่ะ
ว่าให้กอดเอวว่ะค่ะผู้กำกับค่ะ เอา
อยากเล่นเรื่องเต้นนี่
โอ้ยคือเถอะเนาะ
ไปนะคะ
คือค่ะ คือแห้งเนาะ โอ้ใน TikTok คนดูเยอะเลยอ่ะ400เกือบ500คนนะ
จะได้ว่าหน้าฉากนี้เนี่ยนะ
เพลงที่สามตามต่อเลยใช่ไหมคุณนาย เพลงที่สามใต้ต้นสำสาเด้อ ล้ออายอยู่ต้นสำสา
ใต้ต้นสำสานะคะเพลงที่สาม
ตกแล้วเนาะ มันจะเหยียบกี่หินมานั่งเอกที่โต๊ะ
โอเค มาครับ
ผ่านปะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้ออย่าเป่าเด้อ
อย่าฝ่าเด้อลูก
ล่างบ่
ฉากนี้น้ำตาลมาขอเปลี่ยนหน่อยบ่เปลี่ยนนางเอก
ได้
ตอนติยาตอนอ้วน
ตอนสมบูรณ์เอาใส่เสื้อเหมือนกันไหมล่ะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวนี่ไง อันนี้คือยึดลุกขึ้นยืนปุ๊บวะจมมันคาถาแล้วปุ๊บจะข้ามเป็นตัดไม่เห็นนี่แบบนี้
อ่ะขออีกเทคนึง
เออเดี๋ยวเก่งขอได้ไหม
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านค่ะเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้
ผ่านแล้วแต่เอามุมข้างที่น้ำมนต์ยืนผ่าน
เออเอามุมข้างอ๋อผ่านแล้ว มุมหน้าใช่ไหมลูกเมื่อกี้ ทีนี้จะเอามุมด้านข้างค่ะ เอาวิวด้านข้าง อ้ายอย่าเฮ็ดให้น้องผิดหวังได้บ่ ซอยสานต่อหัวใจ ของ น้องให้ดี คือว่าเปิดเพลงใส่ในเนาะแคทเปิดเพลงใส่ในเป็นหยังได้บ่เหรอ กำลังสิหักอ้ายเด้อ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะสามา รถอัดคลิปสามารถแชร์ได้เลยนะคะ
ตักศิลาวาทศิลป์
มาช่วยแชร์ได้ด้วยยิ่งดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วตัดคลิปได้เลยนะครับ นะคะ
แชร์ได้เลยค่ะตัดคลิป
ทำมาหากินได้เลยครับ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ครับ
เพลงของเราก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ สามารถ กดไลค์กดแชร์ ลง TikTok ลง YouTube ลงได้ทุกช่องเลยค่ะ โอ้ไม่ได้สิเราพูดผิด เราพูดเขาไม่ให้พูดชื่อช่องเนาะต้องแบบช่องแดงช่องฟ้าช่องอะไรใช่ไหม
ไม่รู้สิ
บ้านแดงบ้านฟ้า
พี่ไม่รู้ TikTok พี่ไม่เคยใช้อ่ะ เนี่ยพี่ใช้แต่ YouTube เนี่ย อุ้ยฉากนี้ได้กอดเอวแล้วฉากนี้ได้กอดเอวแล้ว
งานนี้เรา
<laughs>
เบรกเบรก
โอ้ยเนาะ
เบรก
แกล้งกันอยู่หันล่ะตากล้อง
เห็นมองเบียร์พอดีเลยมองนั้นมองเบียร์
เดี๋ยว
โอ้ยภาพนี้สวยอ่ะ ภาพกอดเอวน่ะสวยมากเลยอ่ะ
สวยดีว่ะ
เดี๋ยวถอยไป
เออ
มาเด้อ กันน้อยยืนขึ้นแล้วกัน จมมุ่นคาถาแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บเออพอจอดแล้วปุ๊บเดี๋ยวสิ่งน้ำตาตีข้างหลังแมนแล้วเดี๋ยวก็หันไปแล้วก็ตกใจเฮ้ยนี่นะเดี๋ยวนะ
ได้อยู่บ่เนี่ยต้องเอาฉากนี่โหยอย่าหาว่าหลาย
เออ
เก็บไว้เถอะเนาะ
มื้อเจ้าลูกข่อยก็งามอยู่ดอก ลูกสาวข่อยงามทุกคนนั่นแหละ
มาสุดท้ายถ่ายทิ้งจบแล้วเลิกกอง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเหลือแค่ถ่ายทิ้งก็จบแล้วแยกย้ายกลับบ้าน
เอาถ่ายทิ้งแบบไหนเนาะบัดนี้
ดูดิไทยเลย ว่าไทยสิ่งมันก็เติบหนึ่งอยู่เนี่ย ไปพักน้องพักของพักเขาแน่น้องกับเมีย
โอ้ยถ่ายรถเป็นหยังเพิ่นก็สิฟ้าวไปงานน่ะแหม่เออ
แล้วมันแป๊บเดียวเอง
ตะยองอะไรไหม
ตาหยองเพิ่นก็สิ เพิ่นสิฟ้าวไปงานบ่แม่นเหรอ
ไป
แม่ก็สิฟ้าวไปคือกันแม่ก็อยากเบิ่งคือกัน
สุมนั้นแล้วยัง
อะไร
กองไฟอ่ะ
ไม่ใช่คนดัง
ใครก่อไฟอ่ะ
เป็นคนดัง
ใช่
ก็เลยประกอบ
แมนไอ้
ก่ อแล้วเอาถาดอุดให้มันเป็นควน
คนดัง
คนผู้ใดคนดังนี่คนดัง
แล้วก็
ไอ้
บอสนี่เราคนดัง
ไอ้เราคนดัง
เราดังก็เฮา
ไอ้ดังกว่า
ได้สาระ ไป
เออ ข่อยก็สิอาแต่ชนกันชนกันน่ะชนะกัน แม่นบ่
โอ้โห สระที่เราเรียนมานะ
มึงจะบอกขัด
ช่อช้างน้อหนูกอไก่ไม้ไก่น้อหนูเขาจะสะกดว่าชนะกันกับชนกันเขาจะมาอ่านภาษาไทยอ่ะพยัญชนะเขาจะมาอ่านได้ว่า
อันนี้ค่ะ เออ
นายชนกัน
เออ
แม่
นายชนกันบ้าง
ผมคนนึงที่เรียกว่าชนกันผมเรียกมันว่าชนกัน
อ่ะ เอาฝากด้วยลูกฝากฝากไอ้เพจ
ฝากแม่ฝาก
ยืนคืน
ผมขอ
ของช่องแม่บ่หลายดอกหมื่นกว่า
ชนะกัน ฝากช่อง
อันนี้ให้
14,000 15,000
ผู้ใดผมฝากกันวะผมฝากกัน
ไอ้เจ้าของ
ก็ช่องตัวเองอะแน่
ช่องตัวเอง
ขอฝาก
เออฝากงาน
อ๋อผมขอฝากงานเรียบเรียงดนตรีโปรดิวเซอร์
โอ้สมอง
production ผมรับบันทึกเสียงรับเรียบเรียงดนตรีแล้วก็รับถ่ายทำ MV จัดหานักแสดงอยู่ที่ผมหมดนะครับชนะการสตูดิโอติดต่อได้ที่ Facebook นะครับผมเบอร์โทร 0925757061 ครับหรือว่าจะติดต่อผ่านคุณแม่บีบีหรือคุณแม่เจ้าของ
โอเค ตาม
ดัชชี่แม่ดัชชี่
แม่ดัชชี่ก็ได้นะครับผม
เฮ็ดท่าเดียวกัน
ติดต่อได้ครับเรียบเรียงดนตรี
ยืนคืนยืนคืน
ท่าเดียวกันนี่ท่าเดียวกัน
บันทึกเสียง mix master ถ่ายทำ
ท่าเดียวกัน
ยืนคืน
MV ถ่ายทำหนังสั้น
ลง จมม้วนมาเนี่ย
ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาต่างๆติดต่อผมได้หรือ
เออ
ชนะกัน
แม่แอนดี้ชนะกัน
แม่ถามหน่อยอย่างเพลงทำใส่คีย์ใส่อะไรที่ว่าอะไรวะ
เนี่ยแต่งเนื้อมาแล้ว
เรียบเรียงดนตรีใช่ไหมลูกที่
ตกใจ
ที่ใส่คีย์ใส่ดนตรีอ่ะ
ที่เข้าห้องอัดเลยใช่ไหมที่เข้าห้องอัดได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค
เออที่เขาบอกว่าใส่ไกด์เพลงใส่อะไรอันนี้ทำได้หมดใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับก็คือร้องแค่ปากเปล่ามาให้ผมเลยแล้วผมจะเรียบเรียงใส่ดนตรีใส่ทำนองเมโลดี้เพลง
อืม
แล้วก็จะพาเข้าห้องอัดบันทึกเสียงเอง
นี่แล้วทำไมเราไม่เอาห้องอัดเขาอะณตอนแรก
เออ ก็ตอนนี้
เดี๋ยวต่อไปผมทำเอง
เออตอนนี้รู้แล้วเออ
ดนตรี
โอ้เออไลฟ์สดเออ sorry
ทีนี้ฉากนี้พระเอกกับนางเอกต้องแต่งหน้าแล้วใช่ไหม
อันนี้ผมว่าก็สวยอยู่นะแม่ นี่มันสวยมากเลยนะมันธรรมดา
โอเคได้เลย
เหรอเอาธรรมดาเลยใช่ไหม
มาก คุณยายมันคือโอเค ไม่โอเวอร์แล้ว เนี่ยคือโอไม่โอเวอร์
ก็แค่เติมปาก
เมื่อกี้ผมไปสั่งเขาแก้นะ เขาไปแต่งเหมือนขึ้นเวทีเลยอ่ะ
เติมปากนิดนึงลูก
FC เขาใหญ่
ไม่ไอ้นี่มันบ้านนอกเนาะไอ้เพลงมันเกี่ยวกับบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุด
อินดี้
นอกอินดี้อ่ะสาวบ้านนอกอ่ะ
เออ
ชุดขาว
แก้วป่ะ
อืม
เที่ยว
อ่ะ
แต่พระเอกเราไฮโซไฮโซอ่ะ
อ้าว
ไปไปไปพร้อมยัง
สวัสดีครับ
พระเอกเราหล่อ
สิบ
ไฮโซ
มันต่างจากผมขนาดไหนวะ
ต่างอยู่
ต่างสีครับสีเรื่องกัน
เอาแม่เว้าตรงเนี่ยแม่เว้าความจริง
วางนี้อะไรดังอยู่
ทงหน้าอยู่บังนี้ไหม แม่เอาไงถ่ายซิง
ของ
มีการเปลี่ยนแปลงไหม
เต้าหยองเติมแค่ปากก็พอลูกนิดเดียว
แล้วถ่ายซิงอ่ะ
ต้องเติมเหรอไอ้หนุ่มบ้านนอกกับสาวบ้านนอกอะ
เอาตรงนั้นไม่ใช่เหรอกองฟางไม่ใช่เหรอ
เผื่อแม่มีการเปลี่ยนแปลงไงครับตรงนั้นก็ได้ หรือสนามเด็กเล่นอะไร
เดี๋ยวเต้นเดียวกำลังติดตามงานอยู่
ตรงกองฟาง สองเทคพอ มันเยอะได้
ใช่อย่างดี จมุน ก็รู้กันของมันไปเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ตักศิลาวาทศิลป์แน่เด้อพี่น้อง
เรื่องยังก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
เอ้ย กด
กระดิ่งของควายนะ
<laughs>
เบิ่งผลงานไอ้ถ้วยนี่ไป หมอลำอ่ะเบิ่งผลงานเราไป
เพราะของน้องจะเป็นขาวแล้วมีแค่ขาวดอกกุหลาบนิดเดียว
ว้าย หัวหน้าหมอลำไปเลยเนี่ย
เท่านี้
ครับแม่
เบิ่งบุคลิกแม่แล้วก็แต่งเพลงให้แม่ด้วย แม่สิร้อง
เราเป็นครูเพลงนี่เนี่ย
แม่มักหมอลำบ่ครับ
เออ
เอาลำไปฟังจังหน่อยดู
หมอลำแม่ร้องเอ้ยบ่ได้
อ่ะลำไปฟังอ่ะ
เอาลำกระดาษลำเนี่ย
ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ขอก่อนลำวินระเบียบหมอลำนะครับ
ระเบียบ
ติดลิขสิทธิ์ป่ะ
บ่ติดนะครับ
ปกติลิขสิทธิ์
เอออ่ะ
หัตถายังยืนนอม เข้ามาต่อผู้รอคอยฝากเสียงลอยลมพัดผ่านอุราพาปืม ไม่ตีซึมจนเส้นสั้นหลานทรายพลอยค่อยมือแว
แหม่สิบ่ได้เสียมาไล่อีกบ่เฮาเนี่ย
ศรัทธาแฟนใครเผื่อแผ่
อยู่ไม่เสียมาไล่
หินกระแสมาแม่อ่อนวอนไทยอย่านายสั่ง
ป้าแจกแม่ก้อน
ธรรมดามีบอนพังเติมต่อพ่อประจักษ์ความกาลุนและความหักบ่เสื่อมคลายมาลายลม คำติชมแฟนๆหู ถือเป็นคู่บ่ได้ลวง
ครับอ้ายถ่ายต่อปะ
ขอบคุณแฟน
<laughs>
เป็นกรลำของระเบียบวาทศิลป์ครับเป็นกร
จ้ะ
นี้ของ
โอ้ยเสียงก็เพราะเนี่ย
พระเอกเนาะ ตอนนี้นั่น
ให้น้องไปเปลี่ยนชุดได้ป่ะคะ
บุญยั่งเป็นบุญยั่งเป็นคนล่ำพระเอกคือบุญยั่ง
เอาชุดนี้เหรอ
ไม่จริงเหรอ
ครับฝากเลยนะครับ
เอาลูกแม่สิกลับแล้ว ฝาก
ครับ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ลูกฝากพ่อพ่อแม่แม่ฝากผลงาน
ฝากพ่อแม่นะคะติดตามเพลง
ความกรุณที่แฟนยั่งนอนอยู่
กำลังสีฮักนะคะ
<laughs> ความกรุณาที่แฟนยัง
ตอนนี้กำลังถ่าย MV นะคะ
ความกรุณาทุกวันเมื่อ
อีกบ่โดนนะคะสิได้ฟังเต็มเพลงแล้วแล้วก็ MV เต็มรูปแบบนะคะ
ฝากบทเพลงเพียงไปก็สนามแยง
ฝากวงหมอลำด้วยลูกผู้เป็นบริหาร
ฝากวงหมอลำตะกาศิลาน้ำแนเดอร์ค่ะ
ระ
อีกจักคณะหนึ่งนะคะเป็นหมอลำหนองไม้นะคะ
สนองแค้นแฟนทุกท่านเอาเสียงตาลส่งเข้ามา
กับฝากซอยเชียร์ซอยสนับสนุนในด้วยค่ะ
อื
ตาม
ลูกๆก็สิปรับปรุงไปละค่ะ พี่น้องเด้อ เอาพี่ราชีก็สิได้ลงอ่ะพี่ราชีสิกลับแล้วค่ะ
ทำไมไม่เอาชุดเท่ชุดหล่อจบไปเลย แค่เราถ่ายหลายมุมเอาอะ
เออเอาแบบนั้นก็ได้
เอาเดี๋ยวพี่ราชีก็คอยดูทาง MV แล้วกัน
สวยแล้วน่ารัก
นั่งนี่หรอก เจ้าของสวน
แล้วแต่แม่บีบเลยตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียด
ชุดแหละสวยหล่อ
อ่ะชุดสวยหล่ออ่ะติยาไปเปลี่ยนย้องเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนลูก
แม่
ไปลงไป
เหมือนกับมนต์ที่เติมอยู่
เอานี่นะได้ภาพแล้วบัดนี้ ได้หลักฐานแล้ว นะ เขาอยากจะนั่งโอ้ย เราสามคนละบัดนี้
พี่เก้งขึ้นนา
<laughs>
วันพฤหัสไงวันพฤหัสข้างขึ้น
เดือนไหนคะหนูจะได้ไม่
เดือนไหนลูก
ก็ได้
เดือนไหนก็ได้ตอนเป็นวันพฤหัสข้างขึ้น
แล้วพฤหัสข้างขึ้น เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเรือเบิ่งย่ามก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่ราชีก็สิขอตัวแล้วสิกลับแล้วกลับ101ค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าแม่สนใจติด